คลิปคลิปนี้มา ขายอะไหล่กันหน่อยนะ ตัวนี้เป็นคาร์บูเรเตอร์ของ Honda Nova เทน่า นะฮะ สามารถใช้ร่วมกับ Honda Nova Nova อาร์ เอส Super Nova R Honda Smile สามารถใช้คาบูลูกนี้ ทดแทนได้นะ เป็นอะไหล่ทดแทนของเดิม ซึ่งเป็นสินค้าที่ ค่อนข้างจะ มีประสิทธิภาพ เป็นสินค้าที่ดีที่เราใช้แล้วก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีปัญหาก็เลยอยากจะนำเสนอมาให้เพื่อนๆที่ใช้รถ พวกตระกูลโนวา พวกเทน่า พวกสมายเนี่ย ได้ซื้อไปใช้ทดแทนตัวเดิมที่มันมีปัญหา เพราะว่ารถรุ่นนี้ก็ใช้งานผ่านผ่านการใช้งานมาก็หลายหลายปีแล้ว น่าจะยี่สิบ สามสิบ เกือบสี่สิบปีแล้วมั้ง ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงก็อาจจะชำรุดเสียหาย ตัวนี้เป็นสินค้าทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ทางร้านเรา นำมาจัดจำหน่ายนะ เป็นสินค้าที่เราเทสแล้วมันผ่าน ก็เลยนำนำเสนอมาฝากเพื่อนๆ ที่ต้องการกำลังมองหาอะไรที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ ใส่ทดแทนตัวเดิมที่มันชำรุด ไม่ต้องพูดมากครับ เพราะว่าเราใช้ดีเราก็มาบอกต่อครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านค้าไว้ทางด้านล่างคลิปนะครับ ไม่ใช่ลูกเร่งที่เป็น ตะกั่วนะครับ เป็นไฟเบอร์ ตัวนี้ลูกลูกเร่งแบบไฟเบอร์ เซรามิกไฟเบอร์ อ่าเดี๋ยวไปดูการ test เดี๋ยวจะใส่ test ให้ดู